สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างเนาะทางบ้านเรา อากาศเปลี่ยนแปลงไหมคะทุกคน ร้อนไหมคะ หรือหนาว ที่นี่อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะทุกคน บางวันอากาศก็อุ่นนะคะทุกคน บางวันอากาศก็เย็นหนาวเย็นเลยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไม่สบายอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้ยเดือนหนึ่งนี้ไม่สบายอยู่สองครั้งมั้งคะไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะทุกคน ติดจากลูกชายนะคะทุกคน ลูกชายเข้าไปโรงเรียนเนาะ ก็เลยติดหวัดจากลูกชายค่ะทุกคน วันนี้มาทักทายทุกคนเหมือนเดิมค่ะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงคลิปสองสามวันแล้วนะคะทุกคนเนาะไม่ได้ลงคลิปสองสามวันแล้ว กลัวเพื่อนๆจะลืมนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะทุกคนช่วงนี้เราอาจจะทำคลิปที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะทุกคน เพราะว่าด้วยภาระและหน้าที่นะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายวิดีโอเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายวิดีโอ ไม่ค่อยได้ออกไปโหยหาธรรมชาติเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคนวิดีโอของเราแต่ละคลิปทุกวันนี้อาจจะดูไร้สาระบ้างนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เอาไว้เวลาว่างๆหรือมีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะออกไปหาธรรมชาติอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หนาวนะคะทุกคน ช่วงนี้อากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ หิมะตก หิมะตกก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะทุกคน อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะข้างนอก ก็เลยขี้เกียจออกไปด้วยค่ะ เวลาว่างงานก็อยู่ในบ้านนะคะทุกคน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทำงานอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าหนาวนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ น่าเบื่อที่สุดเลยนะคะทุกคน เพราะว่า ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้เนาะอยู่แต่ในบ้าน ถ้าออกไปข้างนอกก็คือ ออกไปเดินตาม ตามเดอะมอลล์ตามห้างอะไรแบบนี้แหละค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่ค่อยชอบนะคะเนาะเราไม่ค่อยชอบคนเยอะนะคะทุกคนไม่รู้เป็นไร เห็นคนเยอะแล้วมันหงุดหงิดยังไงไม่รู้ค่ะทุกคน โอ้ย เสียงนะคะทุกคนเสียง โอ้ย ยังเจ็บคออยู่เลยค่ะทุกคน เมื่อวานนี้นอนทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานนอนทั้งวันค่ะ เสียงก็ เปลี่ยนเปลี่ยน แปลกๆอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเนาะทำงาน ในบ้านเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกล่ะ เข้าไปทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ